สวัสดีครับทุกคนทุกคนเชื่อไหมครับว่างูกินหางที่วัดดัง แถวสมุทรสาครครับวันนี้เป็นกระแส หลังจาก โซเชียลเอามาวิพากษ์วิจารณ์กัน ทุกคนเชื่อไหมว่า เป็นของจริงที่พระเขาเก็บซากงูมาได้ และเอามาใส่ไว้ในตู้บริจาคเพื่อให้ทุกคน ไปกราบไหว้และ ทำบุญเพื่อสร้างอุโบสถ อันเนี้ยเป็นของจริง แต่หลายคน ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับ คนดังๆอย่างเช่น มิตรเปรียญเก้านะครับแพรรี่บอกว่าเป็นงูติดกาว และก็อีกท่านหนึ่งครับผู้เชี่ยวชาญด้านอสรพิษวิทยาคุณนิก เขาก็บอกว่างูกินหางเนี่ย มีสิทธิ์เป็นไปได้เพราะเกิดจาก ความเครียดของงูนะครับอาจจะกินหางกินได้แต่ก็น้อยมากนะครับ แต่ที่จริงแล้ว ถ้ากินมันก็กินอาจจะ ไม่ ลึกขนาดนั้นดูจากภาพที่จริงแล้วเกือบจะ ถึงหัวแล้วนะครับและมันจะเอาไปเก็บไว้ไหนเวลา งูเขากลืนไปนะครับคุณนิกเขาก็ให้ความคิดเห็นมาอย่างนี้นะครับและใครที่เชื่อด้าน เครื่องรางของขลังก็ไปสอบถามผู้ที่ ขายเครื่องรางของขลังแถวท่าพระจันทร์นะครับเขาก็บอกว่ามีจริงงูแต่น้อยนักน้อยหนาที่จะเห็น ว่ามันกินขนาดนี้และเวลามันกินเขาก็ ต้องไปรีบตีนะครับรีบตี เวลามันเป็นบ่วงแล้วก็รีบตีนะครับอาจจะกินแค่ส่วนหางหรือ นิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ คนดังอีกคนนึงนะครับอาจารย์เบียร์ก็บอกว่าเป็นเรื่องงมงายอีกแล้วนะครับไปฟังอาจารย์เบียร์เขาพูดถึงว่างูกินหางนี่เป็นยังไงนะครับ
มึงดูเอาไปกราบไหว้งูกินหางมึงดูเอา แล้วเดี๋ยวก็จะมาด่ากูว่าด้อยค่าความเชื่อก็มึงดูความเชื่อมาน่าเชื่อไหมล่ะ กูสอนให้มีปัญญาจูงออกจากความโง่ไม่เอากูจะกราบสัตว์เดรัจฉานกินหางมันหายาก ละเหนื่อย
แต่สุดท้าย ทุกคนก็มาขุดคุยว่า ไอ้บ่วงนาคบาศเนี่ยงูกินหางเนี่ย ไปหาซื้อใน Shopee เลยเนี่ยผมลองไป search หาดูก็เจอจริงๆครับ 2,800 บาทบ่วงนาคบาศที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนกราบไหว้